สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เริ่มต้นคลิปด้วยการพาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ แก้วขวัญคาเฟ่เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารในตัวค่ะ มีโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ นอกจากนี้ความพิเศษของที่นี่ก็คือยังมีเป็น mini zoo ค่ะ มาดูข้างในกันเลยค่ะว่าภายใน mini zoo เนี่ยมีสัตว์อะไรกันบ้างเมื่อเราเข้ามาถึงในโซนสวนสัตว์นะคะ ที่นี่จะจำหน่ายคูปองนะคะคนละ ยี่สิบ บาท โดยเราสามารถนำคูปองนี้นะคะ ไปแลกเป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ หนึ่งอย่างค่ะ และสัตว์ตัวแรกที่เราเจอนะคะ ก็คือนกอีมูค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม
งามค่ะ
นี่นะคะ ขวัญแก้วคาเฟ่ค่ะ ก็จะมีสัตว์มากมายตรงนี้เลย ตึ๊ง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 ไปดูกัน
เดินตามทางเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอสัตว์จำพวกนกนะคะ นี่ก็คือนกกระจอกเทศค่ะ มีอยู่หลายตัวเลย หลายไซส์ด้วยเอาละนำคูปองที่เราได้นะคะ ไปแลกอาหารสัตว์ที่นี่มีอาหารสัตว์ของแต่ละประเภทเลย หนึ่งคูปองเลือกได้หนึ่งชนิดค่ะของเราเลือกเป็นอาหารของนกกระจอกเทศค่ะโดยน้องนี่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน
จะหมดแล้วตัวนี้กินเร็วๆ
ไปกินเบา
ไม่เป็นไร
โดยระหว่างเดินตามทางนะคะก็จะมีสัตว์มากมายหลายประเภทเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกเป็นไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกซันคอนัวนะคะ แล้วก็มีนกยูง มีไก่ฟ้าค่ะ เดินไปเกือบเหยียบเต่าทุกคน คือเขาปล่อยไว้ข้างนอกเลยนะคะ เต่า เพราะว่าเขาไม่ค่อยทำอันตรายใครเนาะนอกจากสัตว์จำพวกนกนะคะ ก็ยังมีนี่ค่ะ จิงโจ้ด้วยส่วนอาหารอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราเลือกก็คือเป็นอาหารของนกซันคอนัวค่ะ จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ เราใช้เวลาอยู่ในกรงนกซันคอนัวนี้ค่อนข้างนานค่ะ เพราะว่าตัวนกเองเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคนดีมากเลย ปฏิสัมพันธ์ดีไม่ดียังไงให้ภาพฟ้องค่ะ
ไม่นะ บนหัวเราก็ไม่ได้มีอะไรให้กินนะ
มันคิดว่าเป็นรางนก
<laughs> แย่ นี่ค่ะเห็นไหมพอเอาร่มสีสีเข้ามาเขารู้ว่าตัวนี้เป็นเพื่อนใหม่ เขาพยายามมาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อยู่ ลองทดลองนะคะว่าใช่ไหมเราจะย้ายร่มไปจุดอื่นนะคะ เขาจะบินตามไหมทุกคนดู
ไม่ให้เด้อ โอ้ไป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 แล้วไปไปแล้วไปแล้ว
เห็นไหมว่าทุกคนเขาบินไปตามนกไปตามร่มอ่ะ เขาคิดว่านี่คือเพื่อนใหม่เขา เพื่อนใหม่ทำไมตัวใหญ่จัง เห็นไหม
พอออกมาจากโซนนกนะคะ ก็จะเป็นกรงของกระต่ายค่ะ และอาหารอย่างสุดท้ายที่เราเลือกก็คืออาหารกระต่ายค่ะ บางตัวนี้มุดออกจากนอกกรงมาเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนน้องแพะค่ะ แล้วก็น้องหมาแคระค่ะ
เอาล่ะหลังจากที่เราพาเด็กนะคะ มาให้อาหารสัตว์กันตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทานอาหารของเรากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเดินเป็นวงกลม อันนี้นกอีมูจ้ะลูก
รูปที่ถ่ายได้นี่ก็คือฟิลน่ารักธรรมชาติกันสุดๆไปเลยค่ะ
เดินตรงกลางนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ่อบัวแล้วกันเนาะเป็นสระบัวนะคะแล้วก็เราเดินกลับไปก็จะถึงโต๊ะอาหารของเราแล้วค่ะ ถือว่าเป็นสวนอาหารที่ทำถึงอยู่นะ เพราะว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยมีสัตว์มีแล้วก็มี อาหาร คาเฟ่ด้วยในตัวนะคะ ที่นี่ถือว่าครบสำหรับครอบครัว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรม See Stars Resort ที่จังหวัดสกลนครค่ะ มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันนะคะ
โรงแรม See Stars นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เอง เป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทนะคะ ภายในล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ มีความกว้างขวางแล้วก็โอโถงมากๆเลย มีที่นั่งสำหรับรอเช็คอินเข้าห้องเยอะเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีโซนที่ขายของฝากเล็กๆน้อยๆด้วย ที่โรงแรมนะคะมี type ห้องหลายแบบเลยทั้งเป็นห้อง standard นะคะเป็นวิลล่าแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีพวก Welcome Drink ให้ด้วยค่ะ
ก็จะเป็นเซต Welcome Drink ของทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีน้ำสอง กระป๋องแล้วกัน แล้วก็มีเค้กให้สองก้อนนะ Welcome Drink
หลังจากได้คีย์การ์ดแล้วนะคะ พี่พนักงานเนี่ยก็จะพาเราขับรถเข้าไปในโซนของรีสอร์ทค่ะ วันนี้บีจองห้องพักนะคะเป็นแบบวิลล่าค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดเช็คอินของที่นี่เลยก็คือคาเฟ่เครื่องบินค่ะ โดยที่วิลล่าของเรานี้จะอยู่รอบๆของคาเฟ่เครื่องบินนะคะ แล้วค่ะที่หน้าวิลล่าของเรา โดยที่โรงแรมนะคะจะมีรถสามล้อให้แขกที่เข้ามาพักนะคะ สามารถขับเล่นได้ทั่วโรงแรมเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ไปเที่ยว
ที่โรงแรม
ที่ ที่เมือง ทีตาค่ะ
ซี ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดู เข้ามาดูในห้องกันนะคะ
ภายในวิลล่าค่ะมีขนาดกว้างขวางมากค่ะ แล้วก็มีเตียงขนาด king size ให้ค่ะ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ โดยห้อง type ที่บีจองนะคะ มีอ่างอยู่ด้านนอกด้วยนะคะ แต่ลืมถ่ายขอโทษด้วยจริงๆ แต่วิวด้านนอกดีมาก ส่วนทีวีนี้เป็นระบบเคเบิลนะคะ ไม่ใช่สมาร์ททีวีค่ะ มาดูกันในห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ มีฝักบัวเป็น shower rain แล้วก็ฝักบัวธรรมดาค่ะ
เป็นสุขภัณฑ์ที่อัตโนมัตินะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้มือในการเปิดฝาเลย ซึ่งจะมีปุ่มใต้เท้าตรงนี้นะคะ กดไปใช้เท้ากดเข้าไปค่ะหนึ่งครั้ง เป็นการเปิด ฝาโถนะคะ ถ้าสำหรับคุณผู้ชายก็กดอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ จะเป็นการกดที่รองฝาขึ้นมา โอเคค่ะ ส่วนถ้าจะปิดทั้งหมดก็กดอีกหนึ่งครั้ง พร้อมกับขวดชิ่งให้เรียบร้อย นะคะโอเค จอเป็นจอ แอล อี ดี นะคะ สามารถเขาเรียกว่าไฟ แอล อี ดี เนาะนี่กดปิด ไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้แบบฮีทขึ้นนะคะ เพื่อกันแบบ ไอน้ำ อ่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่โรงแรมนะคะ ก็จะมีพวกสบู่แชมพูให้อย่างนี้นะคะ เป็นเซตๆอย่างนี้เลยสวยงามนะคะ รวมถึง นี่ค่ะแปรงสีฟันด้วย โอเค มินิบาร์นะคะ ในห้องก็จะมีให้เป็นน้ำสามขวดนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมสองแล้วก็นมหนึ่งอันนี้สามารถทานได้ฟรีนะคะ
ไปดูสระว่ายน้ำกันบ้างค่ะ พอดีว่าวันที่วีไปเนี่ยเสียดายมากๆเลยสระว่ายน้ำหลักของโรงแรมเนี่ยค่ะ ปิดให้บริการเพราะกำลังปรับปรุงอยู่ แต่ว่ายังมีโซนที่เป็นหน้าวิลล่าที่สามารถเข้าไปใช้บริการได้ คือแค่โซนหน้าวิลล่าก็สวยขนาดนี้แล้วอะถ้าสระใหญ่ที่เป็นสระหลักของเขาจริงๆ น่าจะสวยมากๆ และเก็บภาพได้สวยมากกว่านี้เยอะค่ะ แอบเสียดายเลยอะ มาดูโซนกิจกรรมส่วนอื่นของเด็กกันบ้างนะคะ ที่นี่ยังมีบ้านบอลให้ด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเข้ามาใช้บริการและก็เล่นได้เต็มที่เลย
ตอนนี้เรามานั่งรถไฟกันนะคะ รถไฟของทาง รีสอร์ทนะคะ จริงๆ คือคนที่เข้ามาใช้บริการคาเฟ่ก็สามารถนั่ง รถไฟตัวนี้ได้นะคะ ไปชิว อุ้ย
กิจกรรมนี้ค่ะนั่งรถไฟรอบรีสอร์ทนี้ใครมาที่นี่ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าคุณจะได้เข้าชมทั่วทั้งรีสอร์ทนะคะ ซึ่งการนั่งรถไฟเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณต้องมาเข้าพักที่โรงแรมอย่างเดียวนะคะ ถ้าคุณเข้าใช้บริการคาเฟ่ก็สามารถนั่งรถไฟได้ค่ะ หรือถ้าเราเนี่ยไม่อยากนั่งรถไฟนะคะ ก็สามารถขับรถสามล้อที่โรงแรมให้บริการสำหรับแขกผู้เข้าพักเนี่ยขับวนรอบได้เลย หรือสำหรับแขกที่เข้ามาใช้บริการคาเฟ่นะคะ สามารถเช่ารถนะคะ มีทั้ง เอ ที วี แล้วก็รถบริการแบบอื่นนะคะ แต่อันนี้บีไม่แน่ใจเรื่องค่าบริการนะคะ เพราะราคารถแต่ละชนิดเนี่ยต่างกันค่ะ นั่งรถไฟตอนเย็นๆนี้ feel ดีมาก feel good feel เขาใหญ่สุด คือลูกสาวนี้ชอบมากค่ะ ได้จินตนาการเหมือนตัวเองวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ นอกจากนี้ยังมีโซนสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ มีให้เล่นได้เยอะเลย นอกจากเด็กเล่นได้แล้วผู้ใหญ่อย่างเราก็เล่นได้นะคะ มารีวิวอาหารเช้ากันที่ See Star Resort Restaurant กันบ้างค่ะ ข้างในห้องอาหารนะคะ โอโถและกว้างขวางมีที่นั่งเยอะมาก กะด้วยปริมาณสายตาก็น่าจะรับได้ประมาณร้อยคนขึ้นไปนะคะ เริ่มต้นกันด้วยเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นทอดจิ้มแจ่วค่ะ ต่อก็ด้วยสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ แล้วก็ไข่คนรวมถึงแฮมด้วย เบคอนไส้กรอกค่ะ ซาลาเปาฟักทองนึ่ง ไข่ลวก แล้วก็ยังมีขนมตาลอันนี้อร่อยมากแนะนำ แล้วก็เป็นโซนขนมปังนะคะ มีทั้งขนมปังโฮลวีต ขนมปังฝรั่งเศสค่ะ โซนคอนเฟกกับนม แล้วก็มีทั้งเค้กกล้วยหอมนะคะ เค้กเนยสดนะคะ แล้วก็มีของหวานไทยเยอะด้วยลอดช่องด้วยค่ะ อาหารญี่ปุ่นก็มาค่ะ ข้าวปั้นนี่จัดเต็มมากๆเลยทุกคน ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำส้ม แล้วก็น้ำแอปเปิลค่ะ เครื่องดื่มกาแฟก็จะมีเครื่องชงให้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโซนผลไม้ค่ะ มีผลไม้ต่างๆนะคะ ประมาณ สี่ห้า อย่างเนาะ แล้วก็โซนสลัดค่ะ มีน้ำสลัดให้สามแบบนะคะ มาโซนอาหารไทยกันบ้างค่ะ มีแกงเขียวหวานนะคะ กระเพราปลาหมึก และก็ข้าวผัดกุ้งที่แบบกุ้งมาเยอะแน่นๆแบบนี้เลยค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นข้าวอบกุนเชียงค่ะ อันนี้หอมอร่อยมากๆ ต่อมาก็จะเป็นโซนข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มหมูค่ะ มีแกงมะระตุ๋นให้ด้วย เอาไว้สดตอนเช้าๆคล่องคลอมากๆ ยังยังไม่หมดค่ะ แล้วก็มีก๋วยจับยวนนะคะ แล้วก็มีเครื่องให้เติมได้เลย อาหารที่นี่เยอะมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยจัดเต็มทุกจาน ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ เอาละค่ะ มาที่จุดเช็คอินที่มาที่นี่ต้องมานะคะ ก็คือในโซนคาเฟ่เครื่องบินค่ะ บนคาเฟ่นะคะก็จะมีที่นั่งให้เยอะเลยนะคะ เป็นทรงยาวนะคะ ตามเครื่องบินเลย โดยที่เจ้าของนะคะนำเครื่องบินทั้งเครื่องนะคะ มาตกแต่งนะคะ แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่ โดยส่วนห้องนักบินข้างหน้านะคะ ยังคงแผง controller ไว้นะคะ เอาไว้เป็น prop ถ่ายรูปให้กับแขกทุกท่าน นอกจากนี้ยังมีเสื้อผ้าชุดกัปตันให้ลองใส่แล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ สานฝันคนอยากเป็นกัปตันสุดๆส่วนบริเวณท้ายเครื่องบินนะคะ จะเป็นโซนของคาเฟ่นะคะ สามารถเดินเข้าไปสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมได้ตรงนั้นเลยนะคะ แขกเข้าพักนะคะ สามารถขึ้นมาได้ฟรีนะคะ ส่วนผู้ที่เข้ามาใช้บริการเฉพาะโซนคาเฟ่จะต้องซื้อคูปองก่อนนะคะ และนำคูปองขึ้นมาแลกเครื่องดื่ม หรือขนมด้านบนค่ะ บริเวณปีกตรงนี้นะคะทำเป็นที่นั่งโซน outdoor ค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้สวยมากๆเลย แล้วเด็กหญิงคนนี้ก็คือชอบดอกไม้มากๆ ปกติไม่ถ่ายนะคะ พอเดินออกมาตรงบริเวณปีกเครื่องบินนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบของทางโรงแรมค่ะ ภูมิทัศน์สวยงามนะคะ อย่างที่บอกค่ะ feel เหมือนเขาใหญ่ เอาละไปถ่ายรูปกันค่ะ
และนี่คือรูปที่เราได้จากโรงแรม See Star ค่ะ
ภาพรวมของโรงแรมนะคะบีถือว่าดีเลยค่ะ เหมาะกับเด็กเพราะว่ามีกิจกรรมให้เด็กเยอะเลยค่ะ
อาหารเช้าอร่อยแล้วก็คุณภาพดีค่ะ
จบแล้วค่ะคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Bhey World ไว้ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามดูนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ